ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้นะครับ ทางช่องบ่าวแพ็กก็อยู่ที่ศาลปู่ตาแก้วนะครับ ข้างหลังนะครับ อันนี้เป็นทางเข้านะครับ อ่ะก็วันนี้มากับพี่โชคนะครับ ผมก็มาตามต่อนะครับ อ่ะ ศาลปู่ตาแก้วนี่เรียกเข้าสองงวดติดนะครับ แต่ว่างวดที่แล้วงวดก่อนผมไม่ได้มานะครับ ก็ เอฟ ซี หลายท่านบอกว่าให้มาตามนะครับศาลปู่ตาแก้ว นะครับ วันนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่องบ่าวแพ็ก channel แล้วก็ทีมงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้องน้ำ channel นะครับ มาวิน channel ป้าตอยคนมีเซนส์หนุ่มอาร์มคนเดิมนะครับพ่อต้องแหล่คนเดิม นะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมนะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันครับผมไป
ไปครับ
อ่ะ นะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นรถพี่โชคนะครับ วันนี้เอารถมอเตอร์ไซค์พี่โชคมานะครับ ทะเบียน สี่ศูนย์ หนึ่งเก้า นะครับท่านผู้ชม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ก็ นะครับ ผมไม่ได้มา สองสามงวดแล้วนะครับ แต่ว่า มาทีไรนะครับ เลขเข้าทุกทีเลยนะครับ ผมมาถ่ายสองคลิปนี้ เลขเข้าทั้งสองคลิปนะครับท่านผู้ชม วันนี้ก็ มาตามต่อให้นะครับท่านผู้ชมนะ นี่นะครับ เมื่อคืนก็ฝนตก ค่อนข้างจะ นานเลยนะครับนี่นะครับ กิ่งไม้นะครับ นี่ก็มีลมนะครับ อันนี้ผมก็ต้องระวังนะครับ กิ่งไม้ที่จะหล่นลงมานะครับเนี่ย นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามในช่องบ่าวแพ็ก channel ด้วยนะครับผม นี่นะครับ โอ้โห โอ้โหได้มาโดนเนาะพี่โชคเนาะ โอ้เขาเขาสอง
<chuckles>
สองงวดติดหนาวผมมานะ นี่ นะครับ ก็มีคนมา กราบมาไหว้อยู่เนาะ นะครับ ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม นี่ก็จะเป็นบริเวณรอบๆนะครับ บริเวณรอบๆ ก็ นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมานะครับ จุดธูปนะครับ จุดเทียนแล้วก็นำดอกไม้ธูปเทียน นะครับ มาถวาย นะครับศาลปู่ตาแก้วด้วยนะครับท่านผู้ชม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปจุดธูปบอกนะครับศาลปู่ตาแก้วกันนะครับ ไปครับผม ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้ก็อยู่ที่ศาลปู่ตาแก้วนะครับ กับพี่โชคนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาเตรียมนะครับอ ของไหว้เนาะ มีน้ำแดงนะครับ
เนี่ยครับ
ผมเอาน้ำแดงมาด้วยนะครับ แล้วก็ดอกไม้ธูปเทียน นะครับให้ธูปพี่โชคด้วย พี่โชคไปจุดน้ำแดง กับ บุเรมา สองงวดแล้วนะครับ ว่าไปตามทางบ้านนำเนาะ
ฝนตกยุงหลายเนาะ
แม่นครับโอ้มื้อนั้นผมมากัดผมโปโลกโฟกเบิดขนาดทายากันยุงมาแล้วเดี๋ยวนี้เทียนเทียนเนี่ยเห็นเทียน
ยุงหลายแฮง เทียนหน่อยบ่
ครับหัวตาหัวตาเขามามีบ่
หึ
มีบ่
เทียนบ่
แม่นสองว่าแต่เขามานี่ก็คือยุง <laughs> อันดับแรกนี่ยุง
ยุงหลาย
อืม
ฝนตกน้ำขัง
แม่นครับอยู่ในป่าเนาะ
อืม
แต่ว่าก็คุ้มอยู่ผมว่าคือเพิ่นให้เข้าทุกงวดนะ
อืม
โชค
เห็นความตั้งใจแล้วมา
เดี๋ยวผมจุดนี้ด้วยแต่ว่าถ้าโดนๆมาเทื่อนี่เพิ่นให้เข้าเดะ
อืม
เพิ่นให้เลขเข้าดีคักเดะพี่ถ้าโดนๆมาหาเพิ่นเทื่อ
อืมนี่เฮาก็เว้นอยู่แม่นบ่
แม่นครับเป็นอยู่มีไก่โอ้แต่ว่าป่านี่อุดมสมบูรณ์คักเนาะ
แม่นอุดมสมบูรณ์แล้วก็มันเลยมีไก่มีกระรอกมีพวกเนี้ย
โอ้กระรอกแต่ว่าบ่ได้เห็นโดนแล้วเดะนี่กระรอกถ้าแถวกรุงเทพนี่เต็มเลยเนาะ
แม่นแหละหลายแฮง
ยามบ้านเรานี่น้อยคักมีน้อย
บ้านเราต้องเบิ่งว่าป่าอุดมสมบูรณ์จั่งสิมี
อืม
นี่วะ
โอ้โห
หนึ่งหลายหนึ่งหลาย
สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สาธุมื้อนี้ช่องบ่าวแพ็ก channel นะครับมาเป็นสะพานบุญให้ เอฟ ซี มาขอนะครับโชคขอลาภ ขอให้ ปู่เผยออกมานะครับ งวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้ให้ลูกหลานได้นำโชคนำลาภนะครับผ่านช่องบ่าวแพ็ก channel นะครับ ไปให้ เอฟ ซี เทิงอยู่ ในประเทศและก็ต่างประเทศนะครับ ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนนี่เบิดหนี้เบิดสินนะครับร่ำรวยเงินทองได้โชคได้ลาภกันสุขุสุขคนเด้อ มื้อนี้ลูกหลานมาขอ เลขเซียมซีแล้วก็ เลขธูปนะครับให้ปู่บอกสามตัวตรงๆเลยเด้อสาธุ
บอกพันถูกพันเซมซี่เนาะ
แม่น เอาให้พี่โชคเขย่า มากับโชค ต้องได้โชคได้ลาภขออนุญาตนะท่านผู้ชม โอ้ยุง
ให้ปู่ เลือก เซมซี่ให้เด้อสิ เป็นตัวใดก็ได้
อืมอืมโอ้ หล่นออกมาดังแปะหลด
อือ
มันเป็นเสียงใหม่ได้เสียงตบยุง
เสียงตบยุง
อ่ะหมายแรกนะครับท่านผู้ชม หมายเลขเจ็ดนะครับ อ่าหมายที่หนึ่งนะครับหมายเลขเจ็ด นะครับอ่ะ หมายที่สองนะครับท่านผู้ชม อืม ไม้ที่สองนะครับท่านผู้ชม หมายเลขหกนะครับ หมายเลขหก หกกับเก้าตัวเดียวกันนะครับอ่าเจ็ดกับหนึ่งพี่น้องกันนะครับผม
ยุงอยากหลายแน่
เจ็ดหกแล้วเนาะ
โอ้ย
อืม งงมากแล้ว อืม อืมโอ้เลี่ยงเลยบัด
อืม
ไม้ที่สามนะครับหมายเลขแปด เจ็ดหกแปด
โอ้ เจ็ดหกแปด
อืม เจ็ดหกแปดนะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับตามนั้นนะครับท่านผู้ชมนะ โอ้เจ็ดหกแปดหรือ เจ็ดเก้าแปด หรือหนึ่งเก้าแปดนะครับหนึ่งหกแปดได้หมดเลยนะครับท่านผู้ชม
อืม
นะครับก็ เลขธูปตอนนี้ก็เอ้า ไม่
ต้องรอเลขธูปเบิ่ง
อ่าครับ เครื่องนึงแล้วท่านผู้ชม อืม แต่ว่ายังบ่ทันเห็นตัวเลย อืมเฮ้ยมันสิให้สองตัว ซึ่งไหนสามตัวตัวนี้สองตัวตัวนี้เนาะ
อืมเรื่องสั่นก็ได้
เออ
เคยมีอยู่เด้
เนาะ
รอบใดที่
อืม
ให้สองตัวมีสองตัว
แม่นครับ คือโดนๆมาเทื่อนี้ เพิ่นสิให้แน่นอน ผมเชื่อว่าจังซั่นคือให้สองงวดติดอ่ะ
อืม
ผมมาหาเพิ่นสองงวดลงไปสองคลิปนะครับ เอฟ ซี ได้โชคได้ลาภนำนี่
อืม
สองเทื่อแล้ว นะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปเบิ่ง รอบๆถ่ายเลขธูปเนาะพี่โชคเนาะ
อ่า
ไป
ไป
ไปครับท่านผู้ชม
ยุงอยากหลายแน่
อ่ะโอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูบริเวณรอบๆนะครับว่า มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ไปเบื้องข้างๆเนาะท่านผู้ชม นะครับ มีหยังบ่ อุ้ยอุ้ยตกใจเบิดมาผู้ใด เห็นบ่พี่โชค อันนี้มันเป็นห้อยอีหยัง
ถึงว่า
ฮะ เป็นห้อยอีหยัง ตั้งแต่ผมมา
เหมือนห้อยมือเนาะ
อืม
แต่ว่ามือคนก็บ่น่าสิมาเฮ็ด
คือมือคือมือ มือเด็กหน่อยบ่
อืม
นี่จังได บ่แน่ใจเด้นี่
แม่นแหละส่งเป็นมือ ลายนิ้วมือก็ลายนิ้วมือน้อยๆแต่ว่าคือสิมาเฮ็ดหยังอยู่นี่
อืม บัดนี้คือมีสาม บัดนี้คือสามห้อยแม่นบ่สามเนี่ยจังซี่นะผู้ชม คือจังอยู่จังซี่ นะครับ ใครมาเด็กหน่อยเด็กหน่อยคืออีกาเขามานี่
อืม
อืม ใส่ ดูนะครับท่านผู้ชม ผมกับโอกาสย่างเข้าไปอีกเนาะท่านผู้ชมเนาะ อืม อืม อืมนี่คือจังเป็นตัวเลขเลยพี่โชค
อืมแล้วนี่
ใช่
นี่คือเลขเจ็ดบ่
คือจังหนึ่งเจ็ดเนาะ
อ่า
เป็นหนึ่งเจ็ดหรือ หรือ ท่านผู้ชมเห็นเป็นอหย่างนี่ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาเลยครับ
อืมตัวนี้ว่ามันเลขเจ็ดเลย
อืมเป็นเจ็ดเนาะพี่โชคเห็นเป็นเลขเจ็ด
นี่หนึ่งเจ็ดบ่
แมนหนึ่งเจ็ด
อืม
ข้างล่าง
ถ้าเบิ่งตัวนี้คือหยังนี่
คือจังเลขแปดวะ
อ่า
หนึ่งเจ็ดแปดเด้ผมเห็นเป็นหนึ่งเจ็ดแปดเด้
อ่าคือว่าซั่นก็เจ็ดสองแปดนี่หยังเบิ่ง
เออ
บ่แน่ใจ
หรือหนึ่งเจ็ดสามท่านผู้ชม
ต้องแล้วแต่ตาเห็นคือว่า
แมนอ่านี่ไทยไทยเบิ่งชัดๆเลยนี่
ตัวนี้ก็ดีสามตัว
อืม
หรือจะเบิ่งตัวใหญ่ก็คือหนึ่งเจ็ดเลย
อืม โอ้ ชัดอยู่เนาะแต่ว่า เห็นบ่คือกัน
เห็นบ่คือกัน
แมนอันนี้แล้วแต่ดวงไผดวงมันเด้บัดนี้ อ่ะนะครับ ก็เบิ่งแล้วบ่น่าจะมีหยังอีก เนาะท่านผู้ชม นะครับ เหลือเลขธูปเนาะ บางนี่ก็โผล่ชัดคือกันเด้นี่ นี่ นี่พี่โชคเห็นบ่นี่อันนี้เป็นหยังนี่ หยังคือจังเจ็ดสามคือหยัง เห็นบ่ คือเจ็ดแปด คือจังเจ็ดแปดนี่แหละ
คืออยู่
อืม
ตัวนี้ก็คือเจ็ดอยู่
อืม
เจ็ดเออเจ็ดแปด
เนาะเจ็ดแปด
สามกับแปดก็เป็นได้คือ
นี่อันนี้ก็คือจังเลข
คืออยู่เออนี่เด้นี่เด้วนอยู่นี่
แม่น
แปดได้นี่ เจ็ดแปด
อืม
คืออยู่
เอาแล้วโอ้แต่ว่าตรงกับเสียบสี่เนี่ยเจ็ดแปด
อืม นั้นตัวใดก็เซมสี่เจ็ด
เจ็ดหกแปด
หก แปด
แม่น
นี่บ่อย
เออ อันนี้คือมิ เป็นอย่างเลขเจ็ดคือจังเลขเจ็ดเออหนึ่งเจ็ดหรือเจ็ดเจ็ดนี่แหละ
คือเจ็ดอยู่ เนาะ
แม่นครับ
จะว่าคือเจ็ดอยู่ข้างหลังนั่นชัดอยู่ มันสิเป็นแปดเจ็ดอีกบ่
อืม นั่น
<laughs> นี่มันเป็นสองวนนี่
ผมว่าแม่นมากคักๆงวดนี้
แต่ว่าคือมีเจ็ดเนาะสรุปแล้วมีเจ็ด
อืม มีเจ็ด มีเจ็ดแน่นอนนะครับ เอา แกะให้โชคให้มัน
ลองเบิ่งธูปอีกเทื่อหนึ่ง
ถูกขู่ทุกคนนะครับผู้ใดติดตามช่องบ่าวแพ็กนี่ เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปกันครับผม อ่ะโอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูเลขธูปกันนะครับอันนี้อย่าลืมนะครับนี่สร้างเสร็จเมื่อวันที่เจ็ด นะครับสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนะท่านผู้ชมนะ โอเคนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูเลขธูปกันนะครับ เรียกธูปนะครับเพิ่งใหม่สดๆร้อนๆเลย คือเห็นสองตัวเนาะพี่โชค
อืม
มันชัดแค่เก้ากับแปดเนาะนั่นเห็นบ่ผมว่าแล้วเพิ่น
อืมชัด เก้าแปดตัวเทิงมันเป็นหยังเลข
อืมเพิ่นสิให้สองตัวบ่ตัวนี้เลขธูป
เลขสองหรือเลขสี่เนาะ
แม่นบ่สองกับสี่อ่า เลขธูปนะครับสองเก้าแปดหรือสี่เก้าแปดนะครับท่านผู้ชม
ให้ยกขึ้นไปเทิงอยู่มันเห็นบ่เห็นหัวบ่มันเป็นเลขสองหรือเลขสี่
ข้างเทิงบ่เห็นเด้ เออ เห็นบ่
อืม
บ่เห็นเนาะอ่าบ่สองกับสี่แล้วท่านผู้ชมเด้อ นะครับ สองเก้าแปดหรือสี่เก้าแปดนะครับทางช่องก็มาถ่ายเพื่อเป็นแนวทางนะครับ
อืม หรือหกแปดมันก็ตรงกับเซียมซีเด้
เออนั่น แม่นเบิดเลยนี่
อ่า
หกกับเก้าตัวเดียวกัน นะครับ
ครับ
อ่าเก้าแปดหรือหกแปดนะครับ
แม่น
เอา นะครับก็ให้ได้โชคได้ลาภกันสุขุสุขคนเนาะครับ ทางสองกับมาไทยเพื่อเป็นแนวทางนะครับในการ เสี่ยงโชคนะครับงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้เท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับสำหรับตัวเลขนะครับผม นะครับ โอเคนะครับตามนั้นนะครับท่านผู้ชม นะครับ อ่ะ นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวแพ็คแล้วก็พี่โชคนะครับก็จะได้กราบลาปู่ตาแก้วนะครับไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็จะ ลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมนะครับฝากกดไลค์ นะครับกดแชร์นะครับช่องบ่าวแพ็ค channel ด้วยนะครับผมฝากกดติดตามด้วยนะครับ ก็นะครับทางช่องบ่าวแพ็คก็มีเพจ Facebook ด้วยนะครับก็ บ่าวแพ็ค channel นะครับก็ลองเข้าไปค้นหากันดูนะครับผม เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้อยู่นะครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับขอให้นะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เฮงๆรวยๆปังๆทุกๆท่านนะครับผม สำหรับคลิปนี้บ่าวแพ็คขอสวัสดีครับ